สลัมธาราวี ใน Slumdog Millionaire จะไม่มีอีกแล้ว อินเดียไฟเขียวเอกชนพัฒนาพื้นที่ สลัมธาราวีในนครมุมไบประเทศอินเดีย เป็นสลัมที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงที่สุดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกเล่าเรื่องราวผ่านภาพยนตร์ดัง Slumdog Millionaire เมื่อปี สองพันแปด สลัมแห่งนี้เป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก มีผู้คนอาศัยอยู่กว่าหนึ่งล้านคน นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยของผู้อพยพและคนยากจนแล้ว ในด้านหนึ่งมันก็เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าเมือง โดยติดอันดับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆของอินเดีย แต่อนาคตของสลัมธาราวีกำลังอยู่ในเครื่องหมายคำถาม ว่าจะเป็นอย่างไร จะถึงจุดสิ้นสุด หรือยังมีต่อไป เมื่อรัฐบาลอินเดียไฟเขียวให้บริษัทยักษ์ใหญ่ ที่ชนะประมูลโครงการพัฒนาพื้นที่ เริ่มดำเนินการพัฒนาพื้นที่ได้ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานจากวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า หน่วยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของมหาเศรษฐี โกตามอาดานี ได้รับการอนุมัติขั้นสุดท้ายให้เริ่มพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่ในสลัมธาราวี ในนครมุมไบที่เป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย หลังจากชนะการประมูลโครงการพัฒนาพื้นที่เมื่อปลายปีที่แล้ว ด้วยราคายื่นประมูล ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ล้านรูปี ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ตัวแทนของมุมไบ Metropolitan Region Development Authority เอ็ม เอ็ม อาร์ ดี เอ หน่วยงานที่รับผิดชอบการพัฒนานครมุมไบ และปริมาปริมณฑลที่ดูแลโครงการที่ยืนยันว่า รัฐบาลรัฐมหามหาราช อนุญาตให้เริ่มดำเนินการพัฒนาได้ สลัมทาวารี โด่งดังจากภาพยนตร์ Slumdog Millionaire กินพื้นที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบ เอเคอร์ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดหก ไร่ ในย่านที่มีศักยภาพสูงของนครมุมไบ เมืองหลวงของการเงินการเงินของอินเดีย สลัมนี้อยู่ใกล้กับบันดารากูลาคอมเพล็กซ์ ซึ่งเป็นย่านแห่งการใช้ชีวิตหรูหรา ที่มีทั้งห้างสรรพสินค้าสถานทูต และธนาคาร รวมถึงสำนักงานของ เจ พี Morgan Chase and Co บลูมเบิร์กให้ข้อมูลด้วยว่า ผู้บริหารนครมุมไบพยายามต่อสู้มาหลายปี หลายสิบปีเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งเป็นสลัมให้ทันสมัย แต่ไม่สำเร็จเนื่องจากการจะปรับปรุงพื้นที่สลัมธาราวี ได้ต้องประสานบรรลุสามอย่างพร้อมกัน คือ การจัดหาพื้นที่พื้นดินใหญ่ได้มากพอที่จะสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ ให้กับคนที่ต้องย้ายออก การดึงเอกชนเข้าไปลงทุน ในสถานที่ซึ่งไม่มีสาธารณูปโภคที่เสถียรพอ และการทำให้ผู้อาศัยอยู่ในสลัมกว่าหนึ่งล้านคนยอมย้ายออกจากพื้นที่ ณ ตอนนี้แผนการพัฒนาสลัมธาราวียังไม่ชัดเจน แต่คาดว่าอาดานีจะเปลี่ยนสลัมให้เป็นอพาร์ตเมนต์ อาคารสำนักงานให้เช่า และห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัย เป็นขยะเป็นการขยายฐานธุรกิจของเขาในมุมไบ ซึ่งเขามีธุรกิจบริหารสนามบินมุมไบที่มีผู้โดยสารพลุกพล่านมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศอยู่แล้ว การเข้ามามีส่วนร่วมของโครงการพัฒนาพื้นที่สลัมแห่งนี้ทำให้อาดานีถูกประท้วงจากผู้อาศัยในท้องถิ่น ซึ่งกังวลว่าบ้านและธุรกิจของตนเองจะถูกย้ายออกไปไกลจากใจกลางเมือง รวมถึงคนที่กลัวว่าตัวเองจะถูกย้ายให้ไปอยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแย่ๆ นอกจากนั้นอาดานีถูกตั้งคำถามถึงความสามารถในการหาเงินประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งแสนสามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท สำหรับพัฒนาโครงการนี้ด้วย เนื่องจากเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา อาดานีกรุ๊ปโดน Hindenburg Research กล่าวหาว่าปั่นหุ้น ยักย้ายถ่ายเทหุ้น ฉ้อฉลทางบัญชีในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา และมีการตั้งบริษัทในต่างประเทศเพื่อทำธุรทำการทุจริตและเลี่ยงภาษี พร้อมกันนั้น Hindenburg ได้ทำการขาย ชอร์ตหุ้นอาดานีเพื่อพิสูจน์ข้อกล่าวหาด้วย ทำให้มูลค่าของทั้งกรุ๊ปหายไปมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ต้องใช้เวลาหลายเดือนที่ผ่านมาซ่อมแซมความเสียหาย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นฟูสู่ระดับก่อนก่อนเกิดเหตุ ถึงแม้ว่าความพยายามที่จะพัฒนาพื้นที่สลัมทาวารีในอดีตจะไม่สำเร็จ แต่สำหรับครั้งนี้อาจจะเป็นเป็นครั้งหนึ่งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด เมื่อพิจารณาจากปัจจัยที่ว่า โกโกตัมอาดานีมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรี นาเรนทราโมดี อย่างมากอาดานีกรุ๊ปของเขาเจริญเติบโตมาจากการตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาของรัฐบาลโมดี หากอาดานีทำโครงการนี้สำเร็จ การคว้างานโครงการและและสัมปทานอื่นๆ ก็จะตามมาเป็นการตอบแทน ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ ประชาชาติ ดอท เน็ต